มีเรื่องรบกวนอีกแล้วอะเบิร์ต
อืมอ่ะว่ามา
ก็น้ำประปาบ้านพี่อะสิไม่ไหลไม่รู้ว่าท่อประปาแถวเนี้ยมีปัญหาหรือเปล่า
อืม อ๋อเมื่อกี้เบิร์ตตรวจแล้วครับผ่านทางแอปพลิเคชันของการประปารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เขามีให้บริการแอปพลิเคชันทั้งการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคเลยนะโดยเขาจะมีการให้บริการแจ้งข่าวสารแสดงข้อมูลผู้ใช้น้ำแสดงค่าน้ำประปาแล้วก็มีการรับการแจ้งเตือนและส่งเรื่องปัญหาได้ด้วยนะเมื่อกี้เบิร์ตไปเช็คมาแล้วล่ะ คืออย่างนี้ท่อน้ำแถวบ้านเรามันแตกเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ
โหยเดี๋ยวนี้ภาครัฐอะเขาบริการดีจริงๆเนาะ
อืม
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาค หรือการประปานครหลวง ก็ได้มีการพัฒนาระบบการให้บริการประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาค ได้มีการพัฒนาระบบการบริการประชาชนผ่านทาง Line Official @PWA Thailand ซึ่งจะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ทั้งการตรวจสอบค่าน้ำและชำระค่าน้ำผ่านระบบออนไลน์ รวมถึงการแจ้งปัญหาการใช้งานต่างๆ และอื่นๆ อีกมากมาย
กพ.มีความห่วงใยในความปลอดภัยของลูกค้าทุกท่าน เราจึงนำบริการทั้งหมดของเรามาไว้ในออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านอยู่กับบ้าน ปลอดภัยไม่มีความเสี่ยง นี่คือ ความตั้งใจที่การประปาส่วนภูมิภาคตั้งใจจะยกระดับการให้บริการ พร้อมๆไปกับการสร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้า นอกจากนี้ เรายังมีการควบคุมคุณภาพน้ำในสถานการณ์โควิด โดยมีนักวิทยาศาสตร์ของเราในการตรวจสอบคุณภาพน้ำ ทั้งในระบบผลิตและจ่ายน้ำเพื่อยืนยันมั่นใจว่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคเป็นไปตามมาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก ขอยืนยันว่า ในสถานการณ์โควิดนี้ น้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคปลอดภัยแน่นอนครับ
และในส่วนของการประปานครหลวง ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน MWA on Mobile เพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการประชาชน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยสามารถตรวจสอบเอกสารผ่านระบบออนไลน์ จ่ายค่าประปาผ่านการสแกนบาร์โค้ดหรือผ่านบัตรเครดิต รวมถึงการตรวจเช็คคุณภาพน้ำประปา ตรวจสอบปัญหาน้ำไม่ไหลได้ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีบริการอื่น ๆ อีกมากมาย โดยที่ประชาชนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานอีกต่อไป
การประปานครหลวงมีความห่วงใยประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ เชื้อโควิด -19 นะครับ ก็จึงได้เพิ่มความสะดวกรวดเร็วนะครับ ลดการเดินทางและการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ สอดรับกับวิถีการดำรงชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลงไปตามวิถี New Normal นะครับ ก็คือด้วยการใช้บริการต่างๆของการประปานครหลวงผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เช่นแอปพลิเคชัน MWA on Mobile นะครับ เว็บไซต์ www mwa.co.th ของการประปานครหลวงนะครับ แล้วก็บริการ MWA e-Service โดยเฉพาะของเราตอนนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน MWA on Mobile นะครับเราก็ได้พัฒนาปรับปรุงรูปโฉมใหม่นะครับเพิ่มการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ มากขึ้น เพื่อผู้ใช้น้ำจะได้สะดวกและง่ายต่อการใช้งานนะครับ นอกจากนี้การประปานครหลวงยังมีระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำประปานะครับอัตโนมัติทั่วพื้นที่บริการของเราเลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั้งนี้ผู้ใช้น้ำสามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาใกล้บ้านท่านนะครับแบบเรียลไทม์เลยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเว็บไซต์นะครับ twqonline.mwa.co.th ได้ด้วยครับ